สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ มาดูว่าเขามีรุมดูอะไรกันนะ
ต้องเปิดสองอันเลยไหม
วันนี้ครับ
เปิดสองอันเลยค่ะ
เปิดสองอันเลยนะคะ
เพราะว่าเขาจะให้ดูว่ามันชำรุดไหมถ้าชำรุดเขาจะไปเปลี่ยนให้
จ้า
อืมลายเหมือนกัน
เด้อมาแตกเนาะ
ช่วยกันดูช่วยกันดู
ครับก็กันเบิ่ง
เบิ่งนำในเด้อ
นะคะก็ที่มีประมาณนี้เนาะ
ส่วนอันนั้นก็ท่านได้มาส่งอันหนึงเนาะ
ครับเราจะห้องประตูครับเขาเห็นห้องประตูบางอย่างนี่
อ๋อจะมาพร้อมกัน
ลองลองแกะลองแกะดูดูสีอะไร
อันนี้หนึ่งสองอันนี้สี่ชุดครับ อันนี้สองชุด
อืม
อันนี้หนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
อันนี้สองครับ
เราลองเปิดดูสีอะไร
ขาว
อ๋อเดี๋ยวก็มาอีกอันหนึงเนาะ
เอาแต่ไม่ได้เอาไว้นะครับ
ค่ะ
ก็สำรุดอีหยังเนาะ
ครับเซ็นรับนะครับ
เอาเซ็นไปละพี่ร้องเซ็นไปเลย
ไม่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 ป้าได้บ้าน
ใช่เนี่ย
เส้นมองได้ก็ได้บ่
เงินมันใจอะไรล่ะ
ใช่ใบนี้แหละมากับพี่อนุวัฒน์เนี่ยเออเซ็น
อ๋อก็เอาลายนั้นเหรอ
ใช่หนูบอกอยู่เซ็นไปเลยพี่ล้อม
มันค้างอีกหนึ่งเหรอ
ครับผม
ขาดอีก
ยังขาดอีกหนึ่ง
เดี๋ยวเขามาส่งพร้อมบานประตู
ความประตูครับน่าจะ
ไหม
มือแรกครับสี่โมง
ค่ะค่ะ
อืมจะมาพร้อม
ว่าเป็นยัง
เขียนไว้หรือเปล่าว่าค้างยังไม่ได้เขียนใช่ไหม
อืม
ก็เขียนไว้ดีว่าค้าง เขียนไว้หรือยังว่าค้าง
ครับเดี๋ยวเขียนครับ
ก็เขียนก่อน เขียนก่อนว่าค้าง ค้างตัวไหน
เดี๋ยวก็จะมาวันนี้แหละ
ทั้งโถนไหนไหนว่ามาส่งพรุ่งนี้
น้ำมีมีเถี่ยวมากเลยพัน
แมน
นี่ก็ยังงงอยู่
ไปโรงพยาบาลเนี่ยมันมัน
อันนี้ถูกต้องใช่ไหมป้า
ถูก
ถูกใบนี้แหละ
ครับ
อืม
นี่ครับตรงนี้
นี่พร้อมเอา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 กลับหัวกลับหาง กลับหัวกลับหาง
มุกมุกมุก
มุก
แต่จริงแล้วมันเรื่องจริง
อืมเนาะ
เป็นไปสั่งมัน
นี่แหละลุงพันธุ์นี่แหละไทยบ้านนอกเด้อ
น่า
ไปสั่งนะ
ไปครับไปแล้วครับผมครับ
ไปขอบคุณหลายๆอืมอืมมาพร้อมกัน
ครับครับตรงนี้ครับข้างครับตรงนี้ครับข้างตรงนี้
ลุงตอนแรกงงเลยก็คิดว่าเป็นพรุ่งนี้
เอามาพร้อมกับกระจกก็ได้
ครับ
ครับครับกระจก
ไปแล้วครับขอบคุณครับ
ครับ
ตอนแรกก็งงเอ๊ะป้าบ้านเห็นบอกพี่อนุวัฒน์บอกพรุ่งนี้เหรอแล้วเราก็ไม่ได้ดูบิน ก็คิดว่าป้าแตนซ้ำมามันซ้ำกันหรือเปล่าเนาะ
ดูแล้วไม่แตกหักเสียหาย ดีแล้ว
ก็จะลิกบ่แตก
ทำไมลุงไม่ให้เขาไปไว้
ก็ห้องน้ำนี่
ไม่ก็จะทำเร็ว
ใครจะมายกไป
ยกแล้วมันจะเปียกฝน
โอ้ยเปียกเป็นกล่องเฉยๆเนาะ โถส้วมก็ต้องลาลาดน้ำอยู่ไม่ใช่เหรอไม่เปื่อยไปไหนหรอก
เวลาพี่ล้อมไปฝนตกพี่ล้อมก็เอาผ้าผ้าใบมาคลุม
ผ้าใบมาติด
นึกว่าจะบอกกลับมา น้ำเงินเนี่ย
ไปกับลุงพันธุ์มา
แต่แม่ลงของมัน
ลงของแม่พี่น้อง
ลงของลงของ <laughs> เอ้ยเอ้ย
ไอ้สายาใหม่เนาะวันนี้เนาะ จากนายบดี ร้อยคลิปตอนนี้
เออคงร้อยคลิปโอ้ยดีแล้วเนาะ
แล้วหอดดีๆได้มือต่อมือเนาะ
บ่หอดบ่หอดมือว่านนี่บื้นตายบ่หอดหาซิปซ้ำแค่ในโพธิในโพธิสี่เจ็ดคลิป เมื่อวานได้สามสิบ
นี่นะคะ ปาด
ไปแก้แล้วมันก็โขกร้องแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะคะพี่หอม มาถึงได้ยินดนตรีเนาะไม่ธรรมดาเลยนะคะเนาะ
ก็ยังแก้ไม่หมดเลย
โอ้
ก็มีกีมันลอย โป๊ะใส่หัวก้อยเนาะ แก้มันเขาลังมาอยู่เนาะ
ปุ๊ก
ร้อยยี่สิบห้าบาท รับของไม่ให้
ค่าอะไร
ไม่รู้ไปดู
นอกเอ้ยจะมาจากไหนก็ต้องแก้มาได้นะแก้ได้ครับ
นั่นไงต้องไหน
โพธิต้องในโพธิ ต้องถึงมือมือในโพธิ ป้าเรื่องของเรามาไม่ ที่โกง โอ้ได้แล้วเหรอ อ๋อไม่มาปาดโอ้โห
เอาโดนกล้องนะโดนกล้อง อันนี้ก็ได้เนี่ย
ห้องน้ำลุงบอกไปห้องน้ำ
ไม่แดดไรเอาไม่นี่ละ
เอาไว้นี่แหละมันจังบ่แดด
เข้า
สาม
สาม
สามเป็นสี่ มันเป็นสอง
แล้วสองปาก
มันมีกอมีกอเกาะ
สามปาก
เก่งเนี่ยเจ้ามือเจ้าเหนียวนะกระดาษมันคอยจับได้ มันจับได้เลยจะจับสายไม่อยู่
เขามีกระถา
สามไม่สาม
เดี๋ยวจะเริ่ม
เขามีกระถานะคนนี้
ตรวจเนี่ยเขาให้ตัด สามปาก
สามปากอ่ะ
ครบ
เขาบอกว่ามันหล่นหมดเลย เดี๋ยวเนื้อบอก ตัดแล้วก็ไม่ปล่อยกันเด้อ ตลับเมตรครับไปนะตลับเมตรไป
ทางนี่ของไหนของเจ้า ไหนของเจ้าน่ะ แม่ ยืม ไปนะ
ครับผมจะดีไม่แห้งครับ
ดีแล้วมาเจอลานหัน
ครับ
มาเห็ดจะกกอกคุณก็จุกกอกคุณ ถามคุณมาได้
ครับ ครับเอาเลย
เอาพ่อใหญ่จะผู้ว่าเอามาพัดของมันโฮมมา
ไปป้าไทยบ้าน มาร
ถอยู่ไหน
อะไร
ไปกลางๆแม่
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ